เอาละครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่คุ้นเคยกับ Monster Story กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่สัญญาและห่างหายกันไปนาน ในตอนที่แล้วผมได้พาทุกคนไปรู้จักกับราชาของเหล่าไวเวิร์นทั้งปวง อย่างเทพเจ้าสีดำอาคันทอร์สินะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาต่อกันให้จบกับราชาตัวสุดท้าย ที่ได้ชื่อว่าเป็นทรราชแห่งแดนน้ำแข็ง ผู้สร้างหายนะมากมายให้กับผู้คนในแถบนั้น และว่ากันว่าพลังของมันนั้นสามารถที่จะแช่แข็งโลกได้เลยทีเดียวนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าเทพเจ้าสีขาว Ukanlos นั่นเองครับ Ukanlos หรืออูคามูรุบัสสึคือ Flying Wyvern ขนาดยักษ์ที่ปรากฏตัวในภาค สอง จี หรือก็คือภาค Freedom Unite นั่นเองนะครับ อย่างที่รู้กันว่าตัวของมันนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน monster ที่แข็งแกร่งจนมีความอันตรายเทียบเท่าและสามารถต่อกรกับ Elder Dragon ได้เลยทีเดียว ตัวของ Ukanlos มักจะอาศัยอยู่ตามแถบขั้วโลก พื้นที่เขตหนาว แล้วก็ถ้ำน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับ จุดเด่นของ Ukanlos ที่ hunter โลกเก่าทุกๆคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ก็คือความสามารถในการขุดและแหวกว่ายไปตามพื้นน้ำแข็ง ราวกับปลาฉลามที่ว่ายอยู่ในท้องทะเลนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยเจอหรือหลบท่านี้ไม่เป็น ท่านี้จะกลายเป็นฝันร้ายของคุณเอามากๆ เพราะ Ukanlos จะว่ายตามคุณไปจนสุดขอบ map แล้วก็กระแทกคุณอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ โดยการอาศัยอยู่ตามภูมิประเทศที่มีน้ำแข็งและอากาศที่หนาวจัด ทำให้ครีบและเกล็ดรอบตัวของ Ukanlos มีลักษณะเหมือนใบเลื่อย ที่ไว้คอยช่วยในการเซาะน้ำแข็ง และด้วยคางที่มีลักษณะเหมือนพลั่วหรือจอบขนาดยักษ์ ทำให้ตัวของ Ukanlos นั้นสามารถขุดเจาะพื้นน้ำแข็งหนาๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โดยสำหรับใครที่ไม่รู้จักเจ้า Ukanlos ต้องบอกเลยว่า monster ตัวนี้คือแทบจะเป็นหนึ่งในสุดยอดของ monster ธรรมดานะครับ ที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในโลกมอนฮัน และถึงแม้จะเป็น monster ปกติ hunter ทั้งหลายก็ไม่สามารถวาง trap ในระหว่างที่ต่อสู้กับมันได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวของมันยังสามารถใช้การโจมตีธาตุน้ำแข็ง ได้โดยการบีบอัดและพ่นคลื่นเยือกแข็งออกมานะครับ โดยว่ากันว่าคลื่นเยือกแข็งของ Ukanlos นั้น สามารถเทียบเท่ากับลมหายใจเยือกแข็งของเวลคาน่ากันเลยทีเดียว นั่นก็คือในระดับ Absolute Zero นั่นเองนะครับ โดยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Absolute Zero คืออะไร มันคืออุณหภูมิที่ติดลบ จนถึงขั้นที่ว่าโมเลกุลของสสารที่โดนแช่แข็งนั้น มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยนั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือแช่แข็งไปยันโมเลกุลของสิ่งของที่โดนเลย ซึ่งในเกมคำว่า Absolute Zero นั้นก็อยู่คู่กับ Ukanlos ในหลากหลายบริบทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ quest หรือชื่อ บี จี เอ็ม ของมัน จนแทบจะกลายเป็นอีกหนึ่งฉายาของ Ukanlos กันเลยทีเดียวครับ โดยในกรณีคลื่นเยือกแข็งของ Ukanlos โดยแรงดันที่บีบอัดมาสูงมากทำให้คลื่นที่ออกจากปากของ Ukanlos นั้นสามารถที่จะทำลายพื้นผิวน้ำแข็งที่มันพ่นผ่านได้เป็นวงกว้างซึ่งไอเศษน้ำแข็งหรือหิมะที่ลอยขึ้นมาก็สามารถหล่นลงมาทำร้าย hunter ที่ไม่ระวังและติดสถานะ snowman ได้อีกด้วยนะครับและด้วยการที่มันเป็นญาติกับอาคันทอร์ทำให้เสียงคำรามของ Ukanlos ก็รุนแรงจนสามารถสร้างความเสียหายให้กับ hunter และยังทำให้หิมะนั้นถล่มลงมาได้เลยทีเดียวครับ ด้วยร่างกายอันใหญ่โตที่บวกกับน้ำหนักมหาศาลทำให้ Ukanlos นั้นมีกล้ามเนื้อและขาที่แข็งแกร่งเพื่อรองรับน้ำหนักตัวของมันทำให้มันเป็น monster ที่มีพลังในการโจมตีที่สูงมากและมีพละกำลังในการกระโดดที่น่าทึ่งมากนะครับซึ่ง hunter คนใดที่ไม่เคยเห็น Ukanlos กระโดดคุณอาจจะตกใจว่าจู่ๆเจ้ายักษ์น้ำแข็งตัวนี้มันมาปรากฏตรงหน้าคุณได้ยังไงนะครับ มีหนำซ้ำด้วยการใช้คางในการขุดก้อนน้ำแข็งยักษ์มาโจมตี hunter จากระยะไกลก็ทำให้มันเป็น monster ที่ยากจะต่อกรด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากหายนะที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมต่างๆของ Ukanlos ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนและสิ่งมีชีวิตต่างๆ การปรากฏตัวของมันก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตโดยรวมรวมไปถึงสมดุลของธรรมชาติในแถบขั้วโลกหรือภูเขาน้ำแข็งนะครับ ซึ่งในโลกมอนฮันจากคำบอกเล่ารวมไปถึงคำอธิบายต่างๆก็ได้กล่าวถึง Ukanlos และอาคันทอร์ว่าเป็นราชาแห่งยุคโบราณและราชาแห่งจุดจบของโลกใบนี้นะครับ ว่ากันว่าเพียงแค่เสียงคำรามของ Ukanlos ก็สามารถที่จะแหวกทะเลได้หรือเพียงแค่มันกวัดแกว่งหางก็สามารถแยกพื้นดินออกจากกันได้เลยทีเดียวซึ่งถ้ามันเอาจริงแล้วก็แม้แต่การแช่แข็งโลกใบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงตำนานและเรื่องเล่าของผู้คนในโลกมอนฮันเท่านั้นเชกเช่นเดียวกับอาคันทอร์โดยการคงอยู่มานานทำให้ Ukanlos นั้นมีฉายาในโลกเก่ามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าสีขาวมังกรแห่งการล่มสลายเทพเจ้าแห่งหิมะ เทพแห่งภูเขาหิมะและอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยก่อนอื่นที่จะไปคุยเรื่องอาวุธและชุดของ Ukanlos ผมอยากจะอธิบายถึงเผ่าพันธุ์ของ Ukanlos ให้ครบถ้วนกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่า Ukanlos และอาคันทอร์นั้นเป็น monster ที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกันซึ่งทั้งคู่นั้นแชร์พันธุกรรมจากไวเวิร์นบรรพบุรุษและเป็นสายพันธุ์ของไวเวิร์นที่มีความใกล้เคียงมากที่สุดทำให้นอกจากจะตัวใหญ่และไม่มีปีกแล้วความสามารถหรือความแข็งแกร่งก็แทบจะสืบทอดบรรพบุรุษมาทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยอย่างที่เห็นว่าทั้งสองจะมีการปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน อาคันทอก็จะอยู่ในแถบลาวาหรือพื้นที่เขตร้อนจนกลายเป็นเทพเจ้าสีดำส่วน Ukanlos ก็ปรับตัวให้อยู่กับพื้นที่เขตหนาวหรือในพื้นที่แถบขั้วโลกจนกลายเป็นเทพเจ้าสีขาวไปนะครับ แต่ในจักรวาลของมอนฮันถ้าให้แง้มไปในภาคฟรอนเทียเราจะได้พบเจอกับญาติของเทพเจ้าทั้งสองอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าโอไดบะโทรสึไวเวิร์นขนาดยักษ์ที่มักจะชอบอาศัยอยู่ในแถบทะเลทรายและสร้างหายนะมากมายไม่แพ้กับญาติญาติของมันเลยนะครับจนได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งทะเลทรายกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาพูดถึงอาวุธและชุดของ Ukanlos กันบ้างนะครับ ชุดและอาวุธของ Ukanlos นั้น ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความแข็งแกร่งและทนทานมาก โดยการที่ร่างกายของ Ukanlos นั้นเต็มไปด้วยแร่หลากหลายชนิด ทำให้ชุดเกราะของมันนั้นมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าโดยการเป็น monster แถบขั้วโลก ทำให้ชุดของมันนั้นต้านทานความหนาวได้เป็นอย่างดี ส่วนในด้านอาวุธนั้น วัสดุที่มาจากเทพเจ้าสีขาวผู้ไร้เทียมทาน ย่อมทำให้เกิดเป็นอาวุธที่สะท้อนถึงพละกำลังอันมหาศาลของ Ukanlos โดยอาวุธของ Ukanlos ส่วนใหญ่นั้น เป็นอาวุธที่โดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีที่สูงมากๆ แต่ก็มีข้อเสียคืออัตรา critical ที่ติดลบ และมีคมที่น้อยมากเช่นกัน ทำให้มันไม่เป็นที่นิยมในหมู่ hunter ของโลกเก่านะครับ และสำหรับใครที่ชอบสายเนื้อเรื่องหรือตำนานของมอนฮัน อาวุธแต่ละอย่างของ Ukanlos ก็จะมีคำอธิบายถึงพลังอำนาจทั้ง สิบสาม อย่าง ที่ Ukanlos นั้นสามารถทำได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพอได้อ่านดูแล้ว รู้สึกได้เลยว่าเจ้า Ukanlos นั้นมันเทพจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ทิ้งให้ไว้ใน description นะครับผม ใครสนใจก็เข้าไปอ่านกันได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตอนของเทพเจ้าสีขาว Ukanlos ที่สัญญากันเอาไว้ สำหรับผมหลังจากที่ได้กลับไปล่าและทำข้อมูลของเจ้า Ukanlos อีกครั้ง ก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นเป็นชนเผ่าแถบขั้วโลก ที่ทำการล่าวาฬตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะท่าทางต่างๆ รวมไปถึงขนาดของมันก็เป็นได้ ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้น ซึ่งสำหรับใครที่ได้ฟังตอนนี้ และรู้สึกว่า Ukanlos มันค่อนข้างที่จะขี้โกงหรือเวอร์เกินไป ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ monster ตัวเก่าๆ ข้อมูลหรือคำอธิบายต่างๆส่วนใหญ่ มักจะมาในรูปแบบของตำนานหรือเรื่องเล่านะครับ โดยความที่ในยุคนั้น ทางผู้พัฒนาต้องการที่จะให้ monster ที่เขาออกแบบ มีความลึกลับและน่าค้นหา จึงทำให้เขาทิ้งข้อมูลปลายเปิดแบบนี้ ให้ hunter อย่างเราๆได้ไปคิดกันต่อนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจและชอบกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไร ส่วนวันนี้ขออนุญาตลา hunter ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ